เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Catshalbet เช่นเคย และวันนี้เราจะมาเล่น Zoe เด็กเปรตให้ทุกคนดูกันนะคะคือฉันมี skin ด้วยนะนาง Zoe อ่ะ เพราะว่าเราเล่นมันบ่อยมากแต่ไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูเนาะ แบบบ่อยจนแบบซื้อ skin มาเลย แล้วตอนนี้เราก็เจอกับฟิสนะคะ มันยากอยู่นะ ถ้าเกิดว่าฟิตเล่นเป็นอะฟิตเล่นช่ำชองนี่คือฉันตาย โอ้ตายแล้วทุกคน มาดิ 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 แหมเวน มันมาทำให้เราเสียแฟตนะคะ เราจะต่อฟิตไปก่อน เท่าที่ทำได้ แล้วก็ระวังตัวจากอีเวนด้วยนะ ตอนนี้ไพก็แบบว่า เที่ยวเล่นไปทั่วเลยนะคะ นี่ ฉันล็อกได้แล้วย่ะ บึ้ม บึ้ม เจ็บๆไปสิ รู้สึกว่าตอนนี้ทีมเราคือแบบว่า ค่อนข้างเละนะ แต่หวังว่าท้ายเกมน่าจะสู้ได้อยู่นะคะ เธอจะแฟดเลยเหรอ ฮะ เธอจะแฟดเลยเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ทุกคน มันล่อเรา มันล่อเรา เราจะไม่แฟดไปหามันหรอก โอ้ย มันแรงมากเลยอะแล้วตอนนี้ฟิตก็เวลนำเราไป1เวล โอเค ฉันจะฟาร์มก่อนก็ได้ ไม่สู้กับแกก็ได้ โอ้ my god ตอนนี้ฉันอยากฆ่าฟิตมากเลย ไม่โดนอะ อึ๊บ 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 ฆ่ามัน ฆ่ามัน โอ้ย เกือบ เกือบ เอ้า ยังโดนเผาตายอยู่ อะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวฉันจะไปเลนบน เพราะรู้สึกว่ามันจะมีประเด็นเกิดขึ้น อึ๊บ ปลาลาบ อึ๊บ อึ๊บ นี่แน่ มันอึดจังเลยอ่ะ มันออกอะไรอ่ะ มันออกรองเท้ากันเวท โอเค หลับมัน แล้วก็หนีก่อน หนีออกมาก่อน แล้วค่อยๆลุมมัน เวน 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 โอ้ ชิบหายละ รู้สึกหมดความหวังนะคะ แต่ก็ต้องเล่นต่อไป ทีมเราไม่ออเลยอ่ะ เอาจริงๆ หลับ หลับไม่โดนอีก เพราะว่าโดน skill มอร์กาน่านะคะ อึบ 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 หนี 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 โอเค แล้วก็หลับ โอ๊ย อ่ะ slow มัน เวน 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 แฟดหนี แฟดหนี ไม่ทันอ่ะ ทุกคนค่ะ นาซัตค่ะ หล่อนอย่าไปสู้กับมันเลย หนีมา ถอยมาก่อน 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 หล่อนไม่เข้าใจคำว่าถอยมาก่อนเหรอ ฉันบอกหล่อนแล้วไงเนี่ย ทีมมันอยู่ตรงนี้ ทีมมันอยู่ตรงนี้ ทุกคน ทีมโยน โอเค มาเริ่มกันใหม่ หวังว่าตอนนี้จะไม่มีการโยนกันเกิดขึ้นนะ น้องกระโดดเชือกนะคะ
Okay.
น้อง Zoe เป็นเด็กเปรต ความจริงชีไม่ใช่เด็กนะ อายุเป็นพันล้านปีแล้ว แรงมาก แหม มีการมาล่อค่ะ มีการมาล่อ มากดลงกดไลค์นะคะ ล็อกมันสิ ล็อกมันสิ แฟด ฆ่ามัน ทีเดียว หนีมา โอ้ย <laughs> มันโดนไอ้กล่องนี้ยิงตาย อาริเวล6แล้วนะ โอ้ย เลนล่างโดนหนักอ่ะ โอ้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  ล็อกมัน โดน1ตัวละ ไม่ได้อ่ะ ทุกคน ทำไงดี โอเค แล้วก็แฟดไป ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยว เก็บมา เก็บอีกไนท์มา ไม่ใช่ เก็บไอ้นี่มานะคะ แบะ <laughs> โอ้ เลเว่นจะตายแล้ว แต่ทำไม <laughs> แกกด ulti แค่นั้นล่ะ ฆ่ามันให้ได้ ฆ่ามันให้ได้ โอเค ชาโค ชาโค โอเค มันหลับอยู่ มันหลับอยู่ อึ๊บ ฆ่ามัน ฆ่ามัน แบะ เอาผิดตัว ผิดตัว โอเค ยังได้ฆ่าอยู่ ลายมากนะอีชาโค เดี๋ยวเราจะไปเลนล่าง เดี๋ยวไปช่วยเลนล่าง เฮ้ย ชาโคอยู่นี่ เดี๋ยวฉันจะ ulti ไปแล้วก็ไปหลับ บึบ แหม โอเค เลเว่นจะตายแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ชาโค แล้วก็อาลีอยู่ข้างหลัง โอ้ย อาลี อาลี ทุกคน อาลี ฉันบอกแล้ว อาลี อึ๊บ ไม่งั้นก็ฆ่าใครสักคนก่อนสิ อาลีเวลนำเรา มันได้ฆ่า3ตัวโดยที่มันไม่ตาย โอเค เดี๋ยวเราจะไปช่วยเลนล่างดีกว่า มาแล้ว ฉันมาแล้ว อึ๊บ ฆ่ามัน นั่นแหละ อ่ะ เติมเลือดให้ <laughs> เมื่อกี้เราค่อนข้างพลาดหลายรอบเลยนะ อาลีลงล่างนั่นไง โอ้ my god อาลีได้ฆ่าอีกแล้วอะ อย่าบอกนะว่ามันจะ double kill โอ้ไม่นะ ตายตายตาย โอเค เลนบนมีประเด็นนะคะ อึ๊บ อึ๊บ ไม่ถึง เดี๋ยวแฟดไปก่อน แล้วก็วิ่งไป ignite วิ่งไป ignite ปึ๊บ ล็อก แล้วก็บึ้ม ulti ไม่ใช่ ignite โอ้ย เราไม่ได้ฆ่าเลยอะไซรัสได้ฆ่า อุตส่าห์ล็อกให้ อุตส่าห์ ignite ต่างๆ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตีป้อมนะคะ ตีป้อม อาลีหายค่ะทุกคน อาลีนี่ได้5ตัวแล้วนะ โอ้ย 7ตัวแล้ว ไม่ใช่5ตัว จะไหวไหมเนี่ย โอ้ my god เอาสิ เอาสิ โอ้ย โอ้โห ตอนนี้ ทีมเขาเลือดลดเยอะมาก จะได้หรือเปล่า ต้องได้สักตัวหนึ่งสิ โอเค ต้องได้สักตัวหนึ่งสิ เรากำลังไป เรากำลังไป ดูเดือดมากแต่ไม่ได้ฆ่าสักตัวฉันว่าเราควรจะลุมอาลีได้แล้วนะคะ ทุกคนไม่สังเกตเหรอ ฮะ เออ ลุมมันอย่างนั้นแหละ เออ โอ้ยชาโคก่อนนะ เออ ฉันว่าแล้วมันต้องเป็นตัวปลอมนะ ตัวจริงอยู่นี่นะ ล็อกให้โดน โอเค โดนละ มันอยู่ไหน บึม <laughs> ฉันไม่โดนแกหรอก เอสเรียว เอามาสิ มาสิ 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 เออ เออ นี่ไง ในที่สุดก็ได้ฆ่าแล้ว มา เรากำลังจะไปนะ โอ้ย ล็อกผิดอะ อาลีได้ฆ่าอีกแล้วอะ อะไรของมันเนี่ย ตอนนี้ยังไงอาลีมันก็แรงดี เพราะของมันนำมากเลยอะเดี๋ยวเราจะ ulti เราก็จะไป sleep มันเนาะ sleep มัน โอเค มัน sleep แล้ว มัน sleep แล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ หนีหนีหนี อ๋ออ๋ออ๋อ ตัวปลอม ตัวปลอม หนีมา โอ้ย แต่เรายังโดน ignite มันเผาอะแย่มาก ทุกคน อาลีได้ฆ่าอีกแล้วค่ะ โอ้ย แต่ไซรัสฆ่ามังกรได้ งงมาก ออกไปอย่าไปยุ่งกับอาลี เป็นอะไรกับมันเนี่ย ไปให้มันฆ่าตายทำไมบ่อยๆฮะ เนี่ยทุกคน โอเค ตอนนี้ไซรัสกับ ulti อาลีนะคะ แล้วก็ไปฆ่าได้หรือเปล่า โอเคฆ่าเอ็ดเรียวได้ละอาลีค่ะ อาลี หุยล็อกได้ อ่ะ sleep มัน แล้วก็บึม ได้ค่ะพี่ทีโอเค เคสเราเปิดแล้ว ไปไหน เปิดไปไหน ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ my god โอเค shutdown ไล่แล้ว โอ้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  ฉันเกรงว่าจะมีใครมาแอบอยู่ตรงนี้ ตอนนี้อาลีหายไปไหนไม่รู้ น่ากลัวมาก โอ้โห แล้ว carry เราก็ตีกันแลกกันตายนะคะ เออ ติด creep อะไรเนี่ย จะบ้าตาย โอเค ยังดีนะที่เรามีสัญญา ตอนนี้เคสมาละ อย่าพึ่งดีกว่า เพื่อนหาย เพื่อนยังไม่ครบ มันบวกกันต่อเนื่องมากเลยอะทุกคน อ่ะฉันหลับได้ละ ฉันหลับได้ละ ฆ่ามัน ฆ่ามัน โหยมันสัญญา ฆ่ามันอีกนิดเดียวเอง หนีมาก่อน หนีมาก่อน เออเยียตามล่ามัน อาลีอีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียว โห เลือดนิดเดียว2ตัวทุกคน ทำไมมันแบบอีกนิดเดียวตลอดเลยอะอีกแล้วเหรอ หล่อนจะไปฆ่าอาลีอีกแล้วเหรอ อย่าตายนะ อึ๊บหลับมันได้แล้วหลับมันได้แล้ว นิดเดียวเอง นิดเดียวโอเค ได้ฆ่าแล้ว อึ๊บ ฆ่ามันอีกทีเดียวอีกทีเดียว โอเค อึ๊บหลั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 บ ฆ่ามันฆ่ามันโอเค สวยงามมาก เอ็ดเรียว เอือ <laughs> โอ้ไม่นะ บึ้ม จะตายแล้วค่ะจะตายแล้ว เอเลียน่าจะกลับนะกันล่างกันล่างกันล่าง ป้อมคือแบบ แหลกสลายไวมากนะคะทุกคนอึ๊บล็อกมันโดนค่ะโดนโดนโดน ตัวนี้ตัวนี้ฆ่ามันนั่นแหละโอ้ my god โอ้ยกดผิดกด skill ผิดหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนกันไว้กันไว้ กันให้ออกห่างนะคะ ให้ไซรัสฆ่าไลเว่นให้ได้ โอ้ my god ล็อกมัน อีกนิดเดียวเองอะอะไรวะ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god หลับใส่มัน โอ้ สู้ยากมากอะน้องนกเรานี่ก็ <laughs> โดนฆ่ารัวๆเลยนะ โอ้ my god อีกนิดเดียวเองจะตายแล้ว <laughs> เคสเราดูเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะกับการวาง ulti แต่ก็ถือว่าโหดอยู่ ตอนนี้ทีมเราก็ฆ่า ชาโคได้แล้วแล้วก็เจอกับเอสเรียล เรากันบ้านก่อนดีกว่า นะ โอเค โอเค หลับไม่โดน หลับไม่โดน ทำไงดี โดนอะโดนใครก็ไม่รู้ โอเคเราฆ่าเอเรียวได้นะคะ กับการปาหลับมั่วๆแต่โดนผมกำลังไปค่ะ หลับมันโดนไหมโอ้ยโดนกบอีห่าเอ้ยไหนละ ไม่ อึ๊บ สัญญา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 โอเค แล้วก็แฟดหนี โอ้ยหลับมัน หลับมันหลับมันหลับมัน แล้วก็ตีมันโอเค จะหนีไงวะเนี่ย ยอมตายก็ได้ <laughs> ทีมเราเหมือนจะสู้ได้นะคะตอนเนี้ย ดูดิ คือ carry เราตีแรงแต่ก็เปราะมากเปราะมากทีมนู้นมีตัวป่วนเยอะนะคะ เนี่ยชาโคอย่างเงี้ยได้ไหมได้ไหม โอเคฉันเกิดแล้ว ฆ่าให้ได้ อีกทีเดียว โอเค ป้อมเราจะพังแล้วอะ <laughs> แย่จังว่าเขาต้องไปเอาบารอนแน่นอน จังหวะนี้นะ โอ้ไม่หรอ ไปไปไป เคสเปิดแล้วทุกคน เคสเปิดแล้ว โหยหลับไม่โดนอีก ไปไหนแล้วอะอาลีอยู่ตรงนู้นนะคะ อีกนิดเดียวเอง อาลีไม่ตายอีกคืออะไรเนี่ย โอเค ฉันมาแล้ว ปุ๊บ <laughs> ตีทีเดียวนะคะ ตายหาไปเลย ฉันว่าแล้วว่ามันต้องไปตีบารอน โอเค ฉันมาแล้ว อึ๊บ หลับมัน โอเค ฆ่ามัน อึ๊บ อึ๊บ หลับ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 โดนค่ะ หลับโดน หุยฆ่าได้2ตัววะ double kill เดี๋ยวเรากลับก่อนดีไหมเนี่ย เคสฆ่าได้แล้ว โอเค ตัวที่3ค่ะ ดันป้อมได้เนี่ยจ้า ได้เวลาดันแล้ว จากการที่ทุกทนทรมานมา นานเหลือเกินนะ ปลาหลับใส่โดนด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวค่อยดีกว่า ตีป้อมก่อน เอ้า ชิบหายละ อึ๊บ โอ้ ตีป้อมก่อนดีกว่า มันมีไอ้นี่ค่ะ บับบารอน อุ้ย เพื่อนตาย มาจ้า มาจ้า ไม่มีใครเกิดเลยวะ ตายกันหมดเลยนะคะทีมเรา เราก็อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าทีมเรายังมีคนน้อยอยู่ กันไปก่อน นี่ค่ะ ชาโคอยู่นี่ โดนด้วยค่ะ โอเค ตายไหม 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 ทีเดียวเอง โอ้ย ทีเดียว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ เหลือใคร เหลือใคร ปลาหลับโดนไหม โดนค่ะ โดน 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 โอ้ย แต่มันไอเนี้ย มันใช้ตัวลบ buff อีกแล้วอ่ะ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ลบ buff ตอนนี้หนีก่อนค่ะ หนีก่อนค่ะ โอเค มาเอายา เติมเลือดให้เพื่อน double kill อาลีดันบ้านอ่ะทุกคน ทำไมหล่อนขี้โกง หล่อนไม่มาสู้กับฉันน่ะ นางนี่ต้องโดนตบนะคะ มาสินางอาลีแหม เดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อนเถอะ หล่อนตายแน่ แต่ตอนเนี้ยเราจะตายเพราะว่าบ้านพัง ป้อมเราพัง3ทางแล้วอ่ะ โอ้ my god หนีมาหนีมา อึบ หลับมัน โอ้ my god แฟดมาตรงนี้ค่ะ แฟดมาตรงนี้ โอเค เพื่อนเราฆ่าได้อยู่ หลับใส่อาลิ ได้ไหม อึบ skill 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 สัญญา สัญญา โอเค เพื่อนได้ฆ่าค่ะ บึม อุ้ยหมดทีมค่ะ แต่เราต้องกลับไปกันนะ เราต้องกลับไปกันสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าป้อมเราจะพังแล้ว ไม่นะ มันลำบากตรงที่ว่า เราดันก็ไม่ได้อะเพราะดูดิ creep มันดันบ้านเราอย่างเดียวเลยอะฉันกำลังไปฉันกำลังไป อีนกตายอีกแล้ว <laughs> อีห่านี่ ตายเก่งนะคะ เฮ้ย เปิดจริงดิ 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 ปลาหลับไป โอเค ตอนนี้มีใคร เหลือใครบ้าง เหลือ2-3ตัว โอ้ my god ถอยก่อนถอยก่อน อึ๊บ นิดเดียวเองอะ อีกไนท์ อึ๊บ โอ้ my god สู้ไม่ได้อะ <laughs> รู้สึกว่าเราเปิดพลาดมากอะและอีนกก็ไปตายก่อนอีกแล้วนะคะ ฉันพยายามที่จะชนะสุดฤทธิ์แล้วกับอีนางเด็กเปรต Zoe นี่นะคะ ดูสิ แต่ไม่เป็นไรหรอก ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ชนะ แต่มันก็คือเรื่องปกติของช่องเรานะคะ เพราะว่าฉันเล่นเบลอแบบนี้อยู่แล้ว โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยค่ะ